ครับ มาที่ฐานจุดที่หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้สาวหนองปลาตองอยู่ที่
เป็นบั้งไฟแสนของค่ายเทพเวลาของคุณครูเฉลิมศรีไพสุวรรณ
อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องพามาชมบรรยากาศ
สาม
ไฟสิบล้านของค่ายเทพเวลาพี่น้อง
สองหนึ่ง ไป
ครับท่านอาจารย์ครับ ฐานที่สองยังไม่มีข้อมูลนะครับเราก็ปล่อยให้ท่าน
เอามื้อนี้ ทีมงานเทพเวลานำบั้งไฟสิบล้าน
แล้วก็ ลงเลยนะครับ
เข้าจุดปล่อยในห้องพี่น้อง
ล็อกหางแล้วก็ลงมาสักวันนะครับ
ที่สามนะครับ ฐานที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่งรับทราบไหมครับนี่ โอเคนะครับโอเค เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สามหมายเลขหนึ่งสี่ ของคุณ นางสาวจันเพ็ญวงเท้า พิกุลทองสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสองสองหนึ่งไป สี่ ของคุณระพีพัฒน์จากค่ายเทพนมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนน
ทีมงานได้นำบั้งไฟสิบล้าน เข้าฐานจุด
ขอบคุณครับ ถอยถอยนะครับถอยถอยนะ
เอา ระวังด้วยระวังด้วยนะครับ
คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ชัดชัยชัดชัยเบิ้งเด้อชัดชัย
ถอยออกถอยออก เออ
เอาเชิญกะทิต่อครับ
เบิร์ดนะครับ เราจะจุด บั้งไฟแสนฐานที่ห้า หมายเลขห้าหกศูนย์ของนางสาววิชุดาประสมศรีถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
เรามีขั้นตอนอยู่แล้วครับท่านไม่ต้องห่วง เรามีขั้นตอน เตรียมไว้แล้วนะครับ
ด้วยด้วยความเคารพ
ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาชน
ไอ้
กับท่านนายแพทย์ณรงค์ชัยแล้ว เอ่อ ก็ขออนุญาตแต่งกลอนให้ท่านให้ท่านตรวจสอบนะครับท่านบอกว่า ง่ายๆอะไรก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็แต่งกลอนตามที่ผมคิดได้ ผมโมเมนต์สุนทรภู่เนาะผมเป็นสุนทรของเนาะกระแต่งตามที่ผมคิดได้นั่นแหละ ผมจะอ่านกลอน ตอนที่เริ่มมไฟประดับนะครับ
ประธานวิรชัยนะครับ เอ่อบั้งขึ้นไปเมื่อกี้นี่ เป็นเบอร์ศูนย์สาม ฐานจุดที่สี่ เออแก้ไขหน่อยนะนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องตาก็เช่นเดียวกันนะครับเอาลูกเอาหลานมายังขึ้นไปบอก
ถอยถอย
อย่าให้เด็กไปอยู่
อันตราย เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่
โรงพยาบาลห้าสิบพรรษา มหาจุฬาลงกรณ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับผม
บั้งไฟประดับก็อันตรายนะครับพี่น้องครับดูด้วยนะครับ
อ่า
สองสองหนึ่งไป สิบล้าน
พี่น้อง ขอเสียงสุ
โอ้
เสียงสดๆให้นายแพทย์ณรง้ค์ชัยจักหน่อยเลยครับเด้อ
โอ ทิศทางปลอดภัย ท่านพุทธิชัยอาจารย์จากเชิญครับ
เป็นบั้งไฟล้าน
จนกว่าจะตกนะครับท่านพุทธิชัยท่าน
บั้งแรก บั้งไฟสิบล้านบั้งแรกนะครับ
กะทิบรรยายเลยครับ
ไปทางที่ท่านใดท่าน
ไปเต้านะครับ ไปเต้าสามสี่หารอบ
เอ่อ
แล้วก็ นมโตดันโต อ่อนแอ เบรกลูกเบรก เบรกลูก อย่างดันอย่างดัน
อ่าพี่น้องขอเสียงตบมือให้นายแพทย์ณรงค์ชัยอีกจากเทียนึงนะครับสุดยอดครับ
ทิศทางทิศทางไปทางไหนกันที่
ทิศทางปลอดภัยครับ
ไปทางบ้านท่าสะอาดบ่
ครับเลยครับเลย
เอ่อ
ลงซี่ครับ
ลงซี่โอ้ยอุตสวาเนาะ
ครับลงซี่นี่แหละบังลั่นขนาดใหญ่นะครับ
เป็นห่วง เออเป็นห่วงพี่น้อง
บั้งไฟสิบล้านหนึ่งร้อยพอดี
ความพร้อมอยู่ที่ฐาน
โอ้โอ้โอ้แมนแมน
เบิ้งเบิ้งสะกอนนะครับ
นี่คือบั้งไฟสิบล้านของเทพเวลาบั้งที่สอง
ลืมลืมลืม ขออนุญาตขออนุญาต
กำลังนำเข้าฐานจุด
คิดให้แก่บ้องไฟล้านนะครับ
ลากข้อดันโตลงมาลึกๆครับ
ข้อมูลข้อมูล
ข้อมูลฐานจุดสี่
ลากลงมายาวๆ
ท่าน ขออนุญาตท่านประธานท่านอาจารย์ในฝ่ายอยู่ดี
ครับบ้องไฟสิบแสน
ก่อนนะครับ
ขณะนี้นะครับดูที่ฐานที่หนึ่งนะครับ เป็นบ้องไฟขนาด สิบล้าน บังเดอร์บังเดอร์บังเดอร์
เออ
เดี๋ยวนี้ผมเดาใจท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่า หัวใจก็จะเต้นตุ๊บตุ๊บอยู่ดอกว่า บังไฟเจ้าของขึ้นบนฐานนะครับ ฐานที่สี่ ฐานที่สี่หมายเลขอะไรครับ
ท่านผู้กองฐานที่สี่ครับ
ฐาน ฐานที่สี่
ยกธงเขียวแล้วครับ
ยกตรงเขียวแล้วก็
ก็
พี่น้องรัฐมนตรีนะครับเออ
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ขออนุญาตแนะนำต่อไปสสนรากรนาเมืองรักครับ
เอายกมือนะเจ้านายยกมือสองข้างครับเออนั่นละนั่นละ
คันบ่บอกว่าคุณให้บอกว่านางสาวกิตตินีจักรบาท
ยิงตัวป่านนี้ <laughs> สวยงาม อีสานเรียกว่าบ้องไฟตะไลนะครับท่านที่อยู่ทางภาคกลางนะครับบ้องไฟตะไล นะครับ เอ่อ อ่า ถ้าถ้ามีติ้วติ้วติ้วเนี่ยเป็นบ้องไฟอีตือนะครับเออ
ท่านอาจารย์วิรชัย มีโดดลมน้ำนะครับเด้อเบิ้งเบิ้งนะครับมีมีลมน้ำเม
ครับผมครับอันนี้ตะไลนะครับ ตะไลเล็กเขาก็เรียกตะไลมือเขาก็เรียกแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ สีสันสวยงาม
ช่างออด จากบ้านกูกาสิงห์นะครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มาซอยงาน นะครับมื้อนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือ ให้หางเครื่องจักบาทนะครับพี่น้อง
เห็นว่าพร้อมแล้วเชิญครับในช่างบั้งไฟสิบล้าน เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์
เป็นไหนพี่น้องนะครับ
ไปลูกไป
โอ
สุดย้อดนะครับสุดยอด
ยเป็นไหนบาทนี่นี่ละ
ของบั้งไฟท่านรัฐมนตรีนะครับ
เออ
ปาดโต
นี่ละบุญวาสนาอืม ท่านพ่อเก่งอีหลีบ่ได้เป็น
เออ
เออ
ขึ้นปานบังไฟน้อย
บารมีนะครับ ถือว่าบารมีของท่าน
รัฐมนตรีเนี่ยกันพ่อเก่งอีหลีเนี่ยบอกไฟก็ขึ้นดีอีหลีบาทนี่สวดสวดเลยท่านรัฐมนตรีจังไรแล้วครับสวดสวดนะครับพี่น้องเออ
โอ้ เออ
น้ำตาสิไหล บังไฟขึ้นดี
เออ
อ่ะ
กะทิครับ ท่านพุทธชัยอาจารย์จักรเชิญครับ
ล่างไป
ท่าน
โยก ติดเรียบร้อย
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปท่านกะทิ
วางหางเอ๊ะ
ให้บังไฟบังหนีลงสักคนเด้อ เออจังจังจังจุดต่อไป
ควันติดบางๆ ตอนนี้ฝาหัวยังบอเปิดนะครับ การเผาเหล้าล่างเหล้า ทะลุทะลวงทางก้นบังนะครับ
ละ
หมุนตีเป็นวงจิบแคบควันยังติดตลอด
กะทิ หัน
ให้ให้ท่านกะทิบรรยายครับผม
หันหัวไผ่จักบาทได้ละ
ครับผม รอไฟดับรอควันจาง แล้ว ร้อย ผ่านไป
เอาท่านท่านท่านพุทธชัยท่านกะทิ ท่านสสว่าให้ผมบอกให้แน่พระท่าน บั้งไฟบั้งนี้ ผมจะพยายามบรรยายเป็นภาษาไทยให้ให้สิ้นสุดนะครับ ถ้าผมตกกระมะก็ต้องขออภัย ตก
ฝาหัวเปิดนะครับ
นาน
เผาอูดเผาอู้
อัน
ช่วงช่วงไฟโตนมี
นี่
รอยหักนะครับ เป็นบั้งไฟขนาดใหญ่ถือว่าสุดยอดนะครับลำโตถือว่าสุดยอดมากๆ
เอ่อท่านกะทิครับเท่าที่ท่านมีประสบการณ์มากๆบั้งไฟสิบล้านเท่าที่ผ่านมาเวลาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เริ่มใส่ปลายนะครับปลายหาง เสียบกับเสียบแบบมีเชิงครับ อ่ะเสียบแบบมีเชิง ปลายหางเป็นตัวเลิงการเผายังเผายังดันนะครับ โอ้ยก็จะเป็นเปิดเผยตัวตนนะครับ เบิ่งแบบจ้าจ้า สายไม้กระสุด สองร้อยห้าคะแนนผ่านไป
โอ้ หันหัวไผ่แต่แม่
คอยลดระดับนิ่มๆ เบาๆ ยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงคง เตา เจ้ายาลีฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดอนอย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนว มอน ตำแหน่งหางในพื้นฝ่าเท่าๆนะครับ หลุดจากก้อนดำปนขาวมาเป็นพักพื้นผ่าเท่าๆ อึดเบียกเอาสร้างมาบังกันบานนี่ ตามลงมา เตอร์ สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนน
พี่น้องสองร้อยหาที่